นี่ได้หลายตัวเลยครับผม
โอ้ไตร
จอเฮ้ยไหน พิชาได้ปลาเฮ้ยดูเฮ้ย ได้เปล่า เนี่ย ยอด มาหาปลากันตอนนี้ มากันเยอะเลย
ចូល YouTube ហើយម្នេះ
ได้ได้เปล่าเฮ้ย
ចូល YouTube
ตัวใหญ่เนี่ยไหนดูดิเนี่ย ยอดโชว์หน่อย
YouTube ហើយ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยใหญ่โอ้ตัวใหญ่มากครับ ชัด โชว์หน่อยโชว์หน่อย นะ นี่ครับปลาช่อนครับ
ឡើងផត លើហ្នឹង
ตัวใหญ่มาก ยอด
លូតួនឹងวะ
ตัวใหญ่มากครับ
លូតួនឹង
หลุดไปตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นโลเลยฮะเนี่ย ยอด
ไปครับเรา
นี่ได้ปลาขาวแบบตัวหนึ่ง ใหญ่เราเยอะ เนี่ยครับได้ปลามาฮะ ปลาอะไรพี่ยุทธปลาอะไร
ปรากฏ
ปลากุดเหรอเออนะ ไหนโชว์ดิ ใหญ่เปล่า
ตายปรากฏ
ยอด โอ้ยปลาตัวใหญ่นะครับน่าจะท้อง น่าจะมีไข่นะครับปลาเนี่ย มีเปล่า ยอด เนี่ยยุทธได้ปะโตได้ปะ
បានខ្លាំងណាស់
จอดนะครับจานโต ได้เยอะปะ โอ้
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
แต่เยอะอะไรยังไม่เคย
จะไปได้จับไง ตัวทำอะไรเนี่ย ตัวทำอะไร
เผาปลา
เอาปลา นี่ครับได้ปลาโจ๊กเกอร์มาตัวนึงตัวเบลเลอร์เลย นี่ โจ๊กเกอร์เนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยน้องกันครับเราไม่กินนะครับตอนนี้เราจะไปปล่อยฮะ ตัวใหญ่มาก เราปล่อยน้องนี่ นี่ บ๊ายบายไป โอ้ ลงน้ำไปเลยตัวได้ปลาเปล่า ไหนโชว์ดิโชว์ดิยกดิ จอดเฮ้ยตะหอมได้แล้ว จอดหอมปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไร <laughs> ยกโชว์ยกโชว์หนาวหนาวนี่ มาแล้วฮะหอมปลาอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ជាប់ មកនេះជាប់ចំណាញ់ខ្ញុំ ទៀតហើយ
อะ ลวกเหมือนเดิม <laughs> เนี่ยลวกเหมือนเดิม ปลาจุกเกอร์ ไอตัวที่ไอตัวที่เราปล่อยไปเมื่อกี้หรือเปล่าครับเนี่ย นะได้ไปอีกตัวนึงแล้วครับเนี่ยปลาปลาจุกเกอร์โยนไปเลย นี่เหมือนเดิม ล่วงน้ำเหมือนเดิม
ដបោ
หอมเลย
ហើយ អាហ្នឹងអាហ្នឹងហើយ
ได้ปะนี่ประโยชน์
អាហ្នឹងអា ហ្នឹងហើយ
ได้ตัวเดิมด้วย
អាហ្នឹងអាហ្នឹងហើយ
นี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยฝั่งนู้นกัน
พ่อผมนะ
นี่ <laughs> นะเดี๋ยวเราจะไปปล่อยน้องสู่น้ำคลองกันนะครับทุกคน เออนี่ เอาแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยนู่นกัน ปล่อย ฝั่งทุ่งนาฝั่งขนุน นี่ <coughs> ไปกันตรงนี้ ครับผม พร้อมจะบินแล้วหรือยังจะพร้อมแล้วไป บับ เรียบร้อยปล่อยน้องสู่ธรรมชาติครับผม ปึ๊บ ปาบ เต็มเต็มติดตะข่าย ได้เปล่า เฮ้ยไหน พิชาได้ปลาเฮ้ยดูเฮ้ย ได้เปล่า นะ
មួយគីឡូ
จับไหม นะได้ป่ะ โอ้ อะไร ได้ป่ะ อืม เดี๋ยวครับได้ปลา รู้ปลาอะไร โอ้
ដោះយូរเลย
วิ่งยา โคตรเหนื่อย
ពេកអាយកដោះ
โอ้ยได้ปูดิ
ប៉ុណ្្នឹងឯងត្រី
นี่ ครับเจอแล้ว ปากปลา เอา เหวี่ยงแล้ว ปาบ
អីទៀតមកត្រីពេក
นี่ฮะ ว้าตัวใหญ่มาก ครับ จอดนี่ได้หลายตัวเลยครับผม
អូត្រី
จอดเลยตัวใหญ่
ត្រីនេះរួម ហើយអត់អត់នេះទេ
ปลาช่อน
នេះអា เพื่อนอันนี้อาจจะอุ้ย
โอ้ จอดครับ
យកអាឡឡ ដូច
ตัวใหญ่มากนะครับผม ผมได้มาเต็มกระสอบแล้วเลย
នេះនេះ
ตัวนี้ตัวตัวแหกดูหน่อยแหกดูหน่อยเฮีย
ดูเนี่ยเนี่ยปลา
โอ้
มีแต่ปลาช่อนทั้งนั้นเลย
ปลาช่อนทั้งนั้นเลยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอันนี้สองโลแล้วมั้งนี่
นี่ไม่ถึง
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ประมาณโลกว่าเนี่ย
ยอดเขาจะมา นี่ครับ กำลังจะย่างปลากันครับเผาปลาเผาปลา
អូអូជឿជឿ
โอ้ยติดอีกแล้ว
អូជឿ
โอ้ยปลาช่อนตัวเบลเลอร์เลย
ណៃ
ตัวเร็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 ว เร็ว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 
ហើយโทรมารับโทรศัพท์
ตัวใหญ่มากครับผม นี่เอ่อพิธาได้ปลาเลยครับ ได้ปลา ปลาจ็อกเกอร์โยนมา อิ๊ยโอ้โห
เลยกู
ไป
ยางเลย
เดี๋ยวเอาน้องไปปล่อยที่ นากันเหมือนเดิมครับผมนี่ ปลาจ็อกเกอร์ เราจะไปปล่อยที่เดิมของเรา ที่เรา โยนไปเมื่อกี้นะครับ โอ้โห พร้อมแล้ว หนึ่งแกพร้อมจะบินหรือยังจ็อกเกอร์ ฉันพร้อมแล้วไปได้โอ้โห บวบเรียบร้อยไปแล้วครับผม นี่ครับ กำลังทำการเผาปลากันครับผม ปลาตัวใหญ่มากครับเนี่ย เออ นี่ บรรยากาศดีบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น ทุ่งนาครับนี่ โอ้ ย่างสองตัวเฮ้ยได้อีกแล้วนะ
อะไรเนี่ย
ปลาจ็อกเกอร์หายแล้ว แล้ว ได้พิธาได้แต่ปลาจ็อกเกอร์นะตัวเอามาย่างกินได้ปะเนี่ย ได้ปลาจ็อกเกอร์ฮะเดี๋ยวเราไปปล่อยที่เดิมเอ้ย เราไปปล่อยที่เดิมของเราครับเฮ้ยหยุดหยุดหยุดจะดิ้นไปไหนเฮ้ย หยุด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 จะไปปล่อยนะเนี่ยเฮ้ย นี่เออ นี่ ได้มาแล้ว ถ้าได้ปลาช่อนนี่ครับ โว้ตัวใหญ่ยัง ตัวใหญ่มากครับ ปลาช่อน ตัวเบลเลอร์เลย ตัวใหญ่มาก ยอด เฮ้ยได้สองตัวกันน่ะ
ตัวแล้วจ้า ไอ้ของตัว
ยอดฮะ ได้สองตัว
โอ้ย
เฮ้ยปลาหมอด้วยนี่มีปลาหมอด้วย
เอ้าปะโม
ได้ปลาหมอ
แต่ทันอุ้ยมาแล้ว เรียกจะโจบุญ
ตัวใหญ่มาก ยอดโชว์หน่อยพี่ชา นี่ฮะปลาช่อนตัวใหญ่มากครับ ยอด นี่ปลาหมอ ตัวใหญ่ นี่ให้ดูกันชัดๆผมนี่
โอ้อะไรไตร เด็กโน่
นี่ครับผม
Pao
ได้ตัวเบลเลอร์เลย ปลาจ็อกเกอร์ครับผม หอมได้เปล่า
ยังเลย
อุ้ยตัวเบลอเลยเฮ้ย
จบเกอก็ได้แล้ว
โอ้ย เต็มเต็ม
ง่ายเลย
ต้นไม้เต็มเต็มครับผม
เรียบร้อยเลย
ไปหยุดเอาไปเก็บ นี่ครับปลาจ็อกเกอร์สองตัวนะครับผม ยอดตัวนี่ครับตาหอมได้ตัวหนึ่งแล้ว ตัวใหญ่มากปลาช่อนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ยกสูงดิปล่อยมือด้วย ยอดปล่อยสองข้างดิ
องลูก
ยอด ได้แล้ว ตัวใหญ่
แต่สมัย
ได้กี่ตัว
อ๋องเลย
สองตัวปลาอะไรปลาอะไร
เรียกปลาอะไรวะ
เออใครรู้คอมเมนต์นะครับเรียกปลาอะไรไม่รู้ครับเนี่ย หาปลานะแต่ไม่รู้จักปลา
อันนี้เตยจะเอาใครตะกี้ ไปฉลังใครตะกี้ไทยใคร
ปลากดเหรอ ปลากดปลากด
ตัวไตรได้
โอ้ผมไม่รู้เรื่องปลาเนี่ย ลิงลิง
จังเปิ้ลเนาะจะลุยจืบใครห้องคนไป
อ้าว
อ่านี่ครับได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่มาก ไปโชว์หน่อย ยอด
ช้อนมาช้อนมาช้อน
ตัวใหญ่มากครับปลาช่อนครึ่งโลได้อยู่
Pao รถเนี่ยรถ
ยอด
ตีไตรละขวดไงบ้านมุ้ย
เผา
ทำไมมุ้ยดอดละมุ้ยนั่นครับ
ยอดเตรียมเผาครับผมนี่ เผาปลากินนะครับผมนี่ หลายตัวนะ ปลาบายเลย
มาโดยประยุทธ์อย่างมา เจียวบอกเอาติ
แก้ นี่ตัวเบลอเลยอยู่ในกางเกง
เรื่องอะไร
โอ้ กี่ตัวน่ะ กี่ตัวน่ะ
หนึ่ง
ยอด
สองสามสี่
โอ้โห เต็มเลยฮะ
ห้าหก
ปลาอะไรไม่รู้เล็กๆอย่างนั้นเลย ปลาหมอป่ะ
โม
ยอด ใหญ่ มีมีปลาช่อนป่ะ
มี
มีแต่ปลาหมอฮะ
โมปลาเนี่ย
เนี่ย นี่ปลากด ปลากดสี่ตัวฮะ ยอด
หมดแล้ว
หมดแล้ว ยศได้ปลาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหลุด
เห็นไหม
เดี๋ยวหลุด
เอาดิเอาดิเฮ้ยสุดยอด
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ปลาช่อนนะเนี่ย ตัวเบลอเลย จานยุทธเดียว อุ้ยตัวใหญ่
ไปเอายากว่ะ เดี๋ยวก่อน
ตัวเบลอเลยอะ
เดี๋ยวหลุด
ยอด
พอไปเลย
หาคอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อย่าให้เสีย
ตัวใหญ่มาก
อย่าให้เสียสละ
นี่
ยี่เจ้าเอาไปอันไอ้ไม่
ตลอดเลยอาจารย์
แต่หลุดหลุดจากของตะหอบมาฮะ
ได้แล้วเป่าได้แล้วเว้ย
นะ
ได้แล้วตัว
นี่ฮะ ปลาช่อน ตัวใหญ่มากครึ่งโลได้ไหม
เดี๋ยวหลุด
หยุดครึ่งโลได้นะ
ประมาณนั้นนะ
ยอดเลย